นั่งเร็ว
<laughs> เห็นลูกไปจะทีบ
ฟังแล้ว
<laughs>
ไหวก่อน
ได้กินเข้าไปเร็วจากคุณหายเร็ว
โอ้ที่เปียกที่ไหนน้ำมันใหม่ๆ
โอ้คิดเลยนะไม่คิดยังคิดเปียกนะลูกนะ โอ้ยหนอ ไป
ลงหลุม
โอ๊ย รถอยู่ไหน
มานั่งกับพี่พูดแล้วไปใส่คินไปใส่นั่นคิน หิวน้ำบ่ ปะดอนหิวน้ำปะดอน
น้ำ คลื่นมันแรงน้ำเข้าหน้าตี3-4 ที กลัวเลย
ย่านเด้ เขาหิวน้ำเขาไปกินน้ำ
แกงรถ
สวัสดีค่ะคุณเอขันติวงศ์ ทำหยังกันเนาะมาได้เล่นทรายน้ำเด็กหน่อย ไม่ไหวแล้วเส้นน้ำลายออกนะลูก
โดนน้ำตีเข้าหน้าดักสี่ที่อ่ะ
ไม่ไหวแล้วสั่น
คลื่นมันแรงขึ้นด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีคลื่น แรง
เอาขุดขุดภูมินขุดขุดขุด
อ้าวแอนไปไหนอ่ะ แอน
นอก
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำ อ้าว
แล้วขั้นโตแล้วละมั้ง สวัสดีค่ะสาวอุบลคนตาหักน้ำใสไหมคะว่าจะไปอาทิตย์หน้าใสมากค่ะ หาดนางรำ ใสเป็นสีเขียวแก้วมรกตสวยงาม วันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงค่ะคนเยอะมาก ชนิดแบบไม่มีที่นั่งรถติดเมื่อวานนี้ไม่มาเลย เมื่อวานนี้หนูไปทำบุญ มาวันจันทร์ดีกว่า
เลยขา
โอ้นายคิดเขาจะเอารถมาเกตดินรถอีกคันนึงจะใส่ลูก ห่างแล้วเอาคือห่างไว้เถอะลูก คุณพ่อมาให้น้องน้ำแน่ นั่นไอเราได้ป่ะเนี่ย มวนคัก <laughs> ภูมินเขางงไงเขางง <laughs> เออโยนสายใส่ตาพ่อเงื้อ <laughs> <laughs> อันปะตกออก <laughs> เขาเลยจ้ะ เอาน้ำปะ เอาน้ำปะ น้ำล้างตาออก น้ำทะเลเข้มมาลูกทุ่มน้ำลาย เข้าปากขึ้นนะ
3-4 ที
น้ำทะเลเข้าปากวะว่าไม่ลงกลืนเหรอติลูก
ยิ่งใหญ่
<laughs>
โอ้ย มนุษย์มนุษย์มนุษย์
พูดได้คนจ๋า
เฮ็ดไปทั่วทีมทั่วแดนแล้วพ่อแย่นี่ <laughs> เอาไปเฮ็ดเป็นต่างๆก็หามคน <laughs> เรือยกล้อ <laughs> สวัสดีค่ะ เอ้ยน้ำฝนทิชากรคักเด้วสันละวะ พอลูกพากะเหลนไส้ นาคิดเป็นขี้มูกแล้วได้เนี่ยเศร้าเหลนได้แล้วลูกน้ำ ไปกินยาแก้แพ้นอนเลยพักผ่อน เหลนเลือดจังไหนลูกเหลนบ่ได้
ดักตัวสบาย แล้ววิธีดักตัว ก็หินช่วย ปลาดิน
<laughs> ทะเลใสมาก น้ำมันใสดีเนาะบ่คุณ
นาเนาะ
จ้า
ไม่เห็นกับโบน
บ่มีคนเล่น สองคนหนึ่ง ต้องสี่คนจังสิมวน บานาน่าโบ๊ทมันต้องเล่นสี่หาคนเล่นสองคนมันสิบ่จิมมันปล่อยลงบ่ได้